กดไปสอง order นะ อี ยู แล้ว อี ยู ออส กับ อี ยู ยู เอส ดูดิ จะ win ทั้งสอง order ไหมอันนี้ อ่า มาดูอันนี้ ขึ้นให้เราไหม เราวิเคราะห์แล้วนะเนาะมันน่าจะขึ้น อ้าว ชนครับ win หนึ่ง loss หนึ่ง อันนี้ loss ไปห้าสิบ ถือว่าเสมอนะ เดี๋ยวโค้ชจะเอ่อเทรดต่อเนื่องเลย กดร้อยเหรียญ กดขึ้น ขึ้นได้อยู่นะ อันนี้เกิด เกิดโดโดจิแล้วนะคะ long leg นั่นเอง doji long leg กราฟยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะคะ Win หนึ่ง loss หนึ่งนะ อันนี้เข้า order ที่สามอ่า win นะคะ อ่าได้กำไรละนะคะ ไปต่อ เทรดสักสองนาทีพอ อันนี้ไม่ได้นะ มันสลับกัน ว้าว นี่ลากขึ้นมา เล่นกรอบแคบๆนะ กดลง กดลงเลยค่ะ อืม ใครจะว่าไงช่าง กดลงเลยค่ะ เห็นยังนะคะ แรงมา แรงมาเลยนะคะ แรงมา อันนี้มีแรงซื้อ เอ้ย แรงขายทุบลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตัว Mother Bar นะ มี volume ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ กดลงเลย เรา win อีกแล้วนะคะ Win ไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะคะ win สาม loss หนึ่งแล้วนะคะ win สาม loss หนึ่ง อ่ะสี่ไม้ละ เดี๋ยวเราจะเข้าอีกไม้หนึ่งนะคะ เราเทรดตามวินัยนะ เทรดห้าไม้พอนะคะ โอ้ อันนี้สวยกดลงอีกนะคะ order เดิมนะ กดลงต่อ เดี๋ยวเราจะปิดที่ห้า order นะคะ ก็ win สี่ loss หนึ่งนะคะ วันนี้ อ่ะ order นี้เราจะ win ไหมเพื่อนๆ จะ win ไหม อีกห้าสิบเหรียญ อันนี้เรา win เราจะได้สี่สิบสามดอลลาร์นะคะ ก็พันกว่าบาท อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะ สุดยอดนะคะ ตัว Zigzag มันช่วยดู เอ่อ swing high swing low หรือช่วยในเรื่องของการดูกราฟ การวิ่งของกราฟนะว่าเป็นเทรนอะไรนะ อย่างนี้คือมัน มันคือ sideway นั่นเองนะคะ sideway ลงไม่เยอะนะคะ ลงไม่เยอะ มันขึ้นแล้วมันก็ มันลงแป๊บหนึ่งแล้วมันขึ้นต่อนะคะ เห็นไหมมันขึ้นต่อ สิ่งที่เพื่อนๆต้องดูก็คือ Zigzag มันมีข้อจำกัดนะคะ เพราะว่ามันเป็น dynamic การวิ่งของกราฟมัน มัน มันดูแค่ราคาสูงกับราคาต่ำนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเอามาช่วยคือแนวรับแนวต้านนะคะ สำคัญ เราก็จะได้แนวเนี้ยบๆนะ แล้วก็การเทรดสิ่งสำคัญต้องบริหารความเสี่ยงด้วย Money Management นะคะ อาร์ อาร์ เท่าไหร่นะคะ Risk Ratio เนาะ ความเสี่ยง เทรดแล้วต้องบริหารความเสี่ยงด้วยนะ แล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้เยอะๆนะคะ วันนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ